เคยดื่มเครื่องดื่มที่มีรสต้มยำกันไหมคะ วันนี้ปอยจะทำม็อกเทลต้มยำค่ะ ม็อกเทลก็คือเครื่องดื่มที่คล้ายค็อกเทล เพียงแต่เราจะไม่ใส่แอลกอฮอล์ลงไปค่ะ จะเริ่มด้วยการนำเครื่องต้มยำมาซอยหรือหั่นก่อนค่ะ ก่อนที่เราจะซอยเราจะทุบให้มีกลิ่นน้ำมันหอมระเหยออกมาก่อนนะคะ ก็จะมีตะไคร้ข่าและพริกค่ะ ตะไคร้ประมาณ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ข่าสัก สองสาม แว่น แล้วก็พริก หนึ่ง เม็ดค่ะ ที่ปอยใช้จะเป็นพริกขี้หนูสุกนะคะ เพราะว่าจะได้สีสันสวยงามค่ะนำทุกอย่างมาใส่ในแก้ว แล้วก็ฉีกใบมะกรูดค่ะ ก่อนที่จะฉีกเราบี้บี้ให้น้ำมันออกมาก่อนนะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง ใบค่ะ ใส่ไซรัปลงไปที่ปอยใช้จะเป็นไซรัปกล้วยที่ปอยเคยสอนวิธีทำไปนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีไซรัปกล้วย ใช้ไซรัปทั่วไปที่ขายตามท้องตลาดได้เลยค่ะ ไซรัป สอง ออนซ์ น้ำมะนาว หนึ่ง ออนซ์ แล้วก็เนื้อมะนาวที่หั่นเป็นลูกเต๋ากลิ่นจะได้หอมๆ ตามด้วยเกลืออีกประมาณปลายช้อนชาค่ะ แล้วใส่โซดาลงไป หก ออนซ์นะคะ คนๆๆสักครู่เพื่อให้กลิ่นต้มยำออกมาค่ะ แล้วเราก็จะมากรองแยกกากกันนะคะ เดี๋ยวเราจะเอากากต้มยำไปใส่ไว้ข้างล่างสุด เติมน้ำแข็งแล้วถึงจะเทน้ำลงไปแบบนี้ค่ะ ตกแต่งด้วยมะนาว ใบมะกรูด แล้วก็โรยพริกเป็นเม็ดๆ เพื่อเพิ่มสีสัน ม็อกเทลต้มยำแก้วนี้รสชาติอร่อยแปลกลิ้นสดชื่น และได้ความซู่ซ่าจากพริก เป็นเครื่องดื่มรสชาติไทยๆที่อยากให้ทุกคนได้ลองจริงๆค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ